ที่รัก ปีหนึ่งแล้วนะที่เราไม่ได้ โอ๊ย
หนูยุ่งอยู่พี่ไม่เห็นเหรอ ถ้าคุณมีชีวิตแต่งงานที่โชคร้ายแบบนี้ คุณจะทนได้นานแค่ไหน เอาขยะไปทิ้งให้หน่อยไป มันเต็มแล้วเหม็นด้วย
ค่อยเก็บก็ได้มั้งพี่ว่าเราสองคนไม่ได้มีอะไรกันนานแล้วนะ เรามา เรา
พี่บอส พี่เป็นบ้าอะไรของพี่เนี่ย หนูทำกับข้าวอยู่พี่ไม่เห็นเหรอ วันๆหมกมุ่นแต่อะไรก็ไม่รู้
พอได้แล้วยิ่งอยู่ยิ่งหมดอารมณ์เว้ยบ่นอะไรนักหนาวะ
ฉันหมดอารมณ์กับเขาไปตั้งนานแล้ว แต่ฉันคิดว่า
สุขสันต์วันครบรอบ7 ปีแล้วกัน
ในชาตินี้เขาคงไม่มีวันหาเงินมาแบ่งเบาภาระฉันได้หรอก
อ้าว เปียกฝนมาเหรอขึ้นไปอาบน้ำไปเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
พี่บอส เราซื้อรถยนต์สักคันได้ไหม ตอนนี้มีแต่มอเตอร์ไซค์อ่ะ ขับตากแดดก็ร้อน ฝนตกแบบนี้ก็ลำบาก หนูทำงานเลิกดึกก็หลับในหลายรอบแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้คนขับรถใจร้อนมากเลย หนูกลัวหนูจะเป็นอันตรายสักวันอะ
ยก บ้านเราไม่มีที่จอดรถ ถ้าหนูง่วงใช่ไหมหนูก็กินกาแฟเอาแล้วกันส่วนถ้าฝนตกก็ซื้อเสื้อฝนไปใส่เอ้ยจริงๆพี่ซื้อแล้วแหละแต่ว่าพี่ลืมไว้ที่ออฟฟิศอ่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปบนห้องกัน
จนกระทั่งฉันอายุ30ฉันถึงเข้าใจว่าที่ทุกคนบอกว่าไม่มีเงินทำให้ครอบครัวแตกแยก
แม่ครับ ผมอยากได้เสื้อตัวนี้ครับ
คุณคะ เสื้อตัวนี้มันมีตำหนินิดนึงอะค่ะ150ได้ไหมคะ
นี่คุณ150 บาทจะไม่ได้ราคาทุนเลยนะ ถ้าไม่มีเงินน่ะคุณจะมาเดินห้างทำไม ไปร้านอื่นไป
แล้วทำไมคุณพูดแบบนี้อะคะ พอไม่มีเงิน เลยชอบโดนคนอื่นเขาดูถูก
แม่ครับ ผมจะเอาเสื้อตัวนี้ครับ แม่ครับ ผมอยากเสื้อตัวนี้
เติร์ด จะอยากได้อะไรขนาดนั้นน่ะ เสื้อตัวเนี้ยเงินเดือนแม่ทั้งเดือนยังซื้อไม่ได้เลย
จะตะโกนด่ากันอะไรนักหนาฮะ ไม่อายคนอื่นเขาบ้างไงพาลูกกลับบ้านได้แล้วไป
เงินเก็บเรามีแค่หลักหมื่น แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวพี่บอยก็คงหาทางช่วยได้อะ ชีวิตตอนนี้ของพวกเราก็เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้าย
แม่อดทนหน่อยนะครับผมกำลังหาโรงพยาบาลให้อยู่ สวัสดีครับอาจารย์ครับผมบอสนะครับอาจารย์พอจะรู้จักใครในโรงพยาบาลดอยแม่สลองไหมครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
อ้าว โยก ปิ้นพี่ฟีฟ่าขอบคุณมากเลยนะ ถ้าไม่ได้ทั้งสองคนอ่ะแม่ก็คงไม่ได้นอนห้องพิเศษแบบนี้หรอก
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เอง ปิ้นคุยไปก่อนนะ เดี๋ยวผมไปรอข้างนอก
ได้ค่ะ ปิ้น พูดก็พูดเถอะ ตอนแกจะแต่งงานอ่ะฉันก็แอบเป็นห่วงนะว่าชีวิตคู่แกจะดีหรือเปล่า แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันเริ่มอิจฉาแกแล้วนะ
ว่าก็ว่าเถอะนะโยก ตอนสมัยเรียนอ่ะสาวๆในห้องทุกคนอ่ะอิจฉาแกรู้ไหมเพราะว่าแกเนี่ยมีแฟนหล่อ แต่พอเวลาผ่านไปฉันก็คิดว่าแค่ความหล่ออะมันคงสู้เงินไม่ได้อ่ะ ต่อไปนี้ถ้าแกมีอะไรอ่ะ แกโทรมาหาฉันได้ตลอดเลยนะ
ขอบใจนะ
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ เจอกันแก
ใช่ ความจนไม่ได้ฆ่าความรักให้ตาย แต่มันทำให้ความรักค่อยๆหมดไปต่างหาก ชีวิตหลังแต่งงานมันน่าเบื่อมาก
สุขสันต์วันเกิดนะครับที่รัก
วันเกิดได้แต่ของพวกนี้ ความหรูหราที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้าม
ผมให้คุณนะ
ขอบคุณนะคะ
แต่ถ้าค่อยๆกลับมาบำรุงความรัก จะทำให้งานแต่งครั้งนี้มั่นคง เติร์ดทำไมเล่นอะไรไม่ระวังแบบนี้แจกันแม่แตกหมดแล้วเห็นไหม นี่เติร์ดรู้ไหมแจกันที่เติร์ดทำแตกเนี่ยแม่ซื้อมาจะเอาไปจับของขวัญที่ทำงานนะ
นี่หยก ลูกแค่ทำแจกันแตกเฉยทำไมต้องด่าแรงขนาดนี้ด้วยเด็กก็ซนแบบนี้แหละจะอะไรนักหนา
หนูไม่ได้จะ
ได้ไปกับพ่อ
เพราะความจนอะไรนิดอะไรหน่อยก็โวยวาย คนรวยก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้หมด
เกิดอะไรขึ้นคะลูก
แม่คะ หนูขอโทษค่ะ หนูเผลอทำเครื่องสำอางแม่หล่นแตกค่ะ
และมีวิธีที่อ่อนโยนแก้ไขปัญหากับลูก
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะลูกแล้วหนูไม่เป็นอะไรใช่ไหม หนูไม่เป็นอะไรแม่ก็โอเคแล้วนะ งั้นหนูไปเล่นตรงนู้นก่อนตรงนี้แม่เก็บเอง
รู้แล้วครับ เดี๋ยวพ่อซื้ออันใหม่ให้แม่นะ
ค่ะ
ครอบครัวที่จนก็มักจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา ทำไมพี่ไม่ให้แม่หนูนอนโรงพยาบาล
ก็หมอว่ารักษาตัวที่บ้านก็ได้ไง
รักษาตัวที่บ้านเหรอ แล้วบ้านมันจะเหมือนโรงพยาบาลได้ยังไง ที่บ้านมันมีพยาบาลดูแลแม่หนูไหม แล้วถ้ากลางดึกแม่หนูอาการกำเริบขึ้นมาใครจะดู และไอ้ถ้านอนอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นแม่พี่อ่ะพี่จะทำยังไง
พูดอะไรคิดบ้างดิวะ พี่ใช้เงินเก็บทุกบาททุกสตางค์เพื่อไปรักษาแม่หนูนะหนูต้องการอะไรอีก
แล้วเงินแค่150,000พี่ให้แม่หนูไม่ได้หรือไง
แล้วให้พี่ทำไงอ่ะให้ไปหาเนี่ยตอนนี้พี่แทบจะบ้าอยู่แล้วนะหยก
ก็เพราะว่าพี่มันไม่มีปัญญาไง หนูไม่เคยได้จัดงานวันเกิดสักปี ลูกไปโรงเรียนก็ไม่เคยได้ไปทัศนศึกษากับเขา หนูน่าจะเชื่อแม่หนูตั้งแต่แรกหนูไม่น่ามาแต่งงานกับคนอย่างพี่เลย แม่บอกว่าไปแต่งงานกับคนรวยๆชีวิตมันจะได้สบายกว่านี้
เงินเดือนเราสองคนรวมกันได้30,000เนี่ย มันจะพอจัดงานแต่งจริงอ่ะ
พอสิ ก็กินข้าวจานละ50 บาทก็พอ
งั้นแต่งงานกันไหม
ค่ะ ก็งานแต่งก็จัดเล็กๆก็พอเนาะ
ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงดูหนูเอง พี่จะไม่ทำให้ชีวิตหนูลำบาก
ลำบากอะหนูไม่กลัวหรอก ขอแค่มีบ้านนอนแล้วก็มีข้าวกินทุกมื้อก็พอ
ขอโทษนะ ที่เป็นคนที่ไม่ได้เรื่องอะ พี่หาเงินมาให้หนูได้แล้ว แต่พี่ลืมบอกหนูไปอะ หนูก็เอาเงินนี้ไปให้แม่รักษาตัวก่อนนะ พี่ไม่คิดเลยนะว่าเราสองคนจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาเป็นหรอก เราก็เป็นแบบนี้มาตลอดนั่นแหละ แต่ว่าพี่ไม่เคยเห็นแค่นั้นเอง